สวัสดีครับแม่หน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
แม่หน่อยนะครับ
ค่ะ
แม่หน่อยคนฝันแม่นนะครับ
ครับ แม่หน่อยฝันแม่นครับฝันแนวไหนก่อนแม่หน่อยคืออันนั้นแท้ครับ
ฝันว่าเห็นจระเข้ก็ยังว่า ฝันเมื่อคืนนี่สองตัวมาใช้ตัวมันแต่ตัวใหญ่ๆ
จระเข้มาแต่ไสอีกครับ โอ้ สารวันพุ่นนะครับใหญ่
จักสิแม่นตัวมาสองตัว
จระเข้
แม่นมาสองตัวใหญ่แห้งสิซ้ำกูนี่แล้ว
ใหญ่แห้ง โอ
กกยุ่มนี่เดี๋ยวนี้
้ครับผม
ๆทำต้นย่อมใหญ่
ซ้ำกกยุ่มกกสองกกนี่
โอ้สอง
ค่ะ
จักมาแต่ไส นอนไปเข้าห้องน้ำอยู่พุ่นเจ้าของไปเข้าห้องน้ำอยู่พุ่น
ค่ะ
มันก็แล่นนำอีกแล่นนำกูว่ามันยังแล่นนำหลังกูเพอบอกว่ามันจระเข้สองตัว
อืม
ครับ
บาดนี้ไปเข้าห้องน้ำไปนอนอยู่ ห้องน้ำอีกตัวหนึ่ง ไปตัวลูกมันบาดนี้
โอ้ลูกก็มีอีก
ลูกก็มีอีก
เป็นสามนะคันถ่ายมีลูก
สามตัว
ครับนั่น
บาดนี้เพิ่นไปเบิ่งตัวหนึ่งอีกบาดนี้
อืม
มันเป็นหยังคือบูจระเข้จะมีหยังคือบูนี้จึงนี้ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
เพิ่นไปเบิ่งเพิ่นออกลูก
เอา
จระเข้ออกลูก
ออกลูกอีก
เห็นฮอดลูกพร้อม
ว้าย
เห็นออกลูกพร้อม
น่ะ
ได้ลูกน้อยพ่อตัวนี้
แล้วลูกน้อยพร้อม
ครับ
ว้าย สร้างว่า
ไปเบิ่งแล้วเพิ่นไปออกมันก็แล่นหนีบัดนี้แม่มัน
ทิมลูกนี้เลย
ทิ่มลูกนี้เลย
โอ้ย
ได้ลูกแล้วทิมลูกหนี้
บาดนี้ทิ่มลูกนี้เลยไปรับเบิ่งลูกมันเพิ่นลูก 8ตัว
ค่ะ
แน่ลูกแปดตัว
แม่น
ได้ลูกแปดตัว
ลูก8ตัว
นับแล้ว
อืม
นับแล้วลูก8ตัว
ลูกแปดตัวเลย
แม่น
ครับ
ค่ะ
8ตัว
ครับ
บัดนี้ตัวผู้4ตัวแม่ ตัวผู้4แม่4
โอ้รู้จักฮอด
อืม
แม่
ตัวผู้ตัวแม่พุ่นเนาะ
สี่
แม่น
สี่อ่ะจดไว้นะครับทีมงาน
โอ้เบิ่งรายละเอียด
ค่ะ
เบิ่งละเอียดว่าสุดโตเลย
เลย
แปดตัว
เบิ่งละเอียดว่าสุดโตเลย
เป็นจังไดคือตัวผู้ตัวแม่นี่มันลักษณะจังได
จักว่าจะเป็นตัวผู้ตัวแม่บ่สุดโตเลย
แต่ว่าแม่ฮู้จักว่าตัวผู้ตัวแม่
รู้จักว่าตัวผู้ตัวแม่
ครับ
ค่ะ
ตัวผู้แม่ตัวผู้4ตัวแม่4
คันถ้าเอาเป็นเนี่ยถือได้ครับเพราะว่ามี FC แปลถือตลอดที่มาติดตามกับแม่หน่อยครับ
ค่ะ
ตอนที่ฝันน่ะเข้ามาสองงวดซ้อนบาดนี้ก็บ่ฝันเลยเลยบ่ได้มาติดตามครับ
อ
บาดืนี้มาจระเข้
ม นั่นละแม่นบ่
ฮะ
มันกัดแม่หน่อยบ่กะว่ามันได้คาบได้หยังบ่หรือบ่ได้คาบ
บอกบ่ล่ะ มันออกเลยคนนี้แม่นี้เลย
โอ้นี้เลย
นี่เลย
โอ
ทิม้ลูกไว้อยู่ข้างๆห้องน้ำหันเลย
ครับ
อืม
ทิมไปว่าจะโตว่าจะโตเลย
อืม
ทิมลูกคนนี้เลยแม่ก็หนีลูกทิมลูกไปเลยให้ห้องน้ำหัน
ค่ะ
ครับ
อืม
ผัดไปเบิ่งลูกมันนับแล้วไปยังคือบุนี้แม่ลูกแม่มันลูกก็บุนี้เลยบัดลูกบุนี้นำแล่นหันก็หันเลย
ผู้สี่แม่สี่
ลูกผู้แม่แม่สี่
ครับ
แปดตัว
8ตัว
ครับ
แปดตัว
มีทั้งหมด8โต้
8ตัว
ค่ะ
ออกมาเลย
จระเข้สามตัวทั้งหมดมาที่แรก
ค่ะ
ตอนที่แรกมาสองมาออกลูกมากับลูกอีกตัวหนึ่งร่วมกันก็เป็นสาม
แม่น
ค่ะ
มาออกลูกอีกแปดตัวอีกบาทอ้าวสิเตปี
แม่น
แปลว่าจังไดเนาะแม่
เป็นเลขแนวอะไรบาท
จักแล้วจ้ะ
ตีเลขจังไดเนาะบาดนี้เอาแม่
ครับ
เพิ่นได้บอกเลขอยู่บ่คะ
ลองตีให้ FC เบิ่งมาดูจ้ะ
ฮะ
ได้บอกเลขบ่
บ่ได้บอก
บ่ได้บอกบ่เห็นเลขเห็นหยัง
บ่
มาออกลูกให้เห็นซื่อๆติ
บ่
แต่แม่หน่อยต้องมีเลขเด็ดแท้บอก FC รถแม่น้อยตัวไหนครับ
ผัดไปอัน โทษเด้อผัดไปนับเบิ่งเล็บมันน่ะนับอัน
ครับครับ
เล็บนับจระเข้น่ะ
ครับ
อ่า
ทางหนึ่งนั่นทางหนึ่งแปด
ทาง18
แม่นทางหนึ่งเจ็ด
ทาง17
แม่น87
อืม
87
แม่น
อันนี้คือเลขหยังแม่
เล็บนับเล็บ
นับเล็บบ่
นับเล็บ
นับเล็บ
สามตัวเหรอครับมีบ่เลขสามตัว
เล็บจระเข้บ่
ผัดไปนับตัวหนึ่งนั่นโทษเด้อผัดไปนับตัวหนึ่ง หางนั่นหางตัวหนึ่งหางตัวผู้นั่นมีสาม
โอ้ยจระเข้สามหาง
เอา
แม่น
ว้าย
จระเข้สามหาง
แนวอะไรอีกบาทนี่
จระเข้สามหางบัดนี้
ป๊าดบ่เคยได้ยินพี่น้อง
ครับผม
มันเป็นเรื่องแปลกได้บาดนี้
บัดนี้จระเข้สามหาง
วน387ซับล่ะครับ
หึ
กับซอยกันตีเนาะครับเนาะ
ซอยกระเทียม
เอาจากปากแม่หน่อยครับฟังจาก
ว่าจังไดล่ะแม่
ฮะ
ปากแม่หน่อยเลยครับ ตัวไหนครับสามตัวนี่ตัวไหนครับ
สามตัวนี่มัน387
387
แม่น
387
แม่น
ครับ
แล้วก็87
เดี๋ยวสองตัว850เดี๋ยว
850โอ้850
แม่น
ชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งแล้วก็76
76
76
76
850ก็มา76ก็มา
แม่น
แล้วก็387
แม่น
แล้วก็ตัดเลน 8778
ตัดเลน
แม่น
ตัดเลนเอา
ครับ เป็นเลขสามหางครับ
อืม
แม่น
ตัวผู้ตัวเมียบ่แยกบ่ครับ
บ่แยก
บ่แยกเลย
บ่แยกเลยอยู่นอนกันจนพูนเลยกองจน
ครับ
ค่ะ
พูนเลย บาดนี้ล้นมาแม่มันหันมาหาบาดนี้
นะกลับมาอีก
ก็ไปอีกแม่มัน
เอ้ามายังอีกเนาะคาบลูกนี้อีกอ่ะ
คาบลูกนี้บัดนี้ คาบลูกนี้อีก
ฟังให้จบเด้อครับเด้อ
โอ้ยครับครับครับ
คาบลูกนี้ไปเข้าห้องน้ำเพื่อสองคาบลูกนี้อีกบัด
ครับ
ผัดไปเบิ่งนั่นเหลือลูกสี่ตัวโอ้สามตัวบัดนี้
ค่ะ
อืม
เอาไว้ให้สามตัวเลยบัด
ครับว่างไว้สามตัว
วางไว้สามตัว
ค่ะ
อืม
วางไว้สามตัวเลย
เอาไปแปลอะไรก็แปลเนาะครับเนาะ
มันบ่คาบหนีเบิดเลย มันบ่หนีเลยคาบเอาไว้ให้สามตัวเลย
อืมครับครับครับ
คาบ
ตัวใดล่ะบ่หนีแม่
ไปหก บ่หนีเลย ไปเบิ่งแล้ว เอ้าจังได๋จึงเป็นแนวนี้ผัดไปเบิ่งคาบตัวผู้หนีเบิดซุตัว
ค่ะ
ครับ
เอาไว้ตัวแม่สาม
ว่าจะวน30ซะบ่ล่ะครับหนีไปเบิด
อ่ะกับซอยกันเตียวเนาะครับ
ช่วยกันตี
แต่ว่า
ที่
เป็นความ
ได้เลขแล้ว
แม่ตี
ฝัน
ค่ะ
เป็นตัวใดตัวนี้แม่
เอาแต่เลขมาแล้ว
ได้เลขแล้วค่ะสามหางแล้วค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
เดี๋ยวจึงสิจดให้ FC เบิ่ง
ครับสรุปคือเติมแม่เพิ่นบอกนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ
ครับ 387
ตัวใดแม่เว้าสู่ FC ฟังชัดๆเนี่ย
นะครับ
387 850แล้วก็76
ครับเอาตามนี้ครับ FC เดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะเอาถามยัง
ครับ
ค่ะ
อีกครับไปสิถามยังครับ
ผู้ใดสิตีเป็นตัวใดกับซอยกันตีเนาะแม่เนาะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าแม่ฝันแบบนี้ฝันจากมือนะแม่
ฝัน ขึ้นบ้านนี่
โอ้ฝันใหม่ๆนี่
ขึ้นบ้าน
แม่นฝันใหม่ๆเลย
จำได้คักเนาะ
จำได้คัก
ครับ
<laughs> จำได้คักเลย
จำได้คักจำได้แม่น
แม่นจำแม่นเลย
ตัวนี้นะคะ
นี่ครับท่านผู้ชมตัวเลขของคุณแม่หน่อยเนาะแม่เอามือข้างนี้ออกจากตัวเลขแน่นอนครับผม <laughs> 387 850แล้วก็76แต่ว่า3ตัวนี้มันมี2ชุดครับผมก็ตัดเลนเอาเนาะครับผมเนาะตัด8778ประมาณนี้ครับ83 38 37 73 85 58 8008 5005นะครับผมเนาะใครมักจุดใดตัวใดก็เอาไปพิจารณาเอาเองครับผมพอเที่ยงกะ พาทีมงานมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลใครมักก็ค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะ
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมีอยู่กินสว่างด้วยกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรธยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา